สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอการประหยัดทรัพยากรแบบง่ายๆที่คุณเองก็ทำได้ในห้องปฏิบัติการนะครับโดยวันนี้เราจะนำเสนอการ ใช้ขวดพลาสติกนะครับที่ใช้แล้ว ขวดพลาสติกที่บรรจุสารเคมีที่ใช้แล้วนะครับโดยขั้นตอนแรกที่เราจะนำมาใช้นะครับคือการนำขวดที่ใช้แล้ว มาล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็แกะสติ๊กเกอร์ออกนะครับ ต่อไปจะเป็นการประดิษฐ์ของใช้ในห้องปฏิบัติการนะครับคือวันนี้เราจะประดิษฐ์สิ่งของ2อย่างนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องวางแบบก่อนนะครับเขียนแบบนิดนึง อันนี้เราจะทำรูป เป็นกรวยสำหรับทิ้งเวสนะครับ เราได้ชิ้นงานตามแบบของเราแล้วนะครับ อันนี้เราจะตัดเป็นกรวยที่ตักน้ำแข็งนะครับโดยมีคัตเตอร์เป็นอุปกรณ์นะครับเริ่มกันเลยนะครับ โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วครับที่ตักน้ำแข็ง เอาต่อไปเราจะตัดเป็นกรวยสำหรับทิ้งเวสนะครับ ตัดตามแบบที่เราร่างไว้เลยนะครับ อันนี้คือกรวยสำหรับทิ้งเวสนะครับเราสามารถคลาย ฝาอันนี้เป็นกรวยทิ้งเวสได้นะครับ ในส่วนของอันนี้ชิ้นส่วนที่ตัดมานะครับเราก็นำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ใช้ประโยชน์ในการใส่ แบบนี้ในห้องปฏิบัติการนะครับ ในส่วนที่เราตัดเป็นทำเป็นกรวยทิ้งเวสนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับในการใช้งานแล้วก็ตามนี้เลยครับ จุดทิ้งเวสของเรานะครับห้องปฏิบัติการนะครับ ตามแบบนี้เลยครับ สรุปภาพรวมในการประหยัดทรัพยากรแบบง่ายๆในวันนี้นะครับเราจะได้3ชิ้นงานจากขวดพลาสติกนะครับคือ1ที่ตักน้ำแข็งนะครับ2กรวยสำหรับทิ้งเวสนะครับ แล้วก็3นะครับ ใช้สำหรับใส่ของในห้องปฏิบัติการตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ